ตำแหน่งของสิวกับสาเหตุ JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย เวลาที่เรามีสิวอะค่ะ สิวแต่ละที่สามารถบ่งบอกสาเหตุเราได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเรามีสิวบริเวณคางใต้คางเยอะๆอะค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ ก็จะบ่งบอกว่าเราอาจจะเป็นฮอร์โมน หรือว่านอนดึกนะคะ และถ้าสมมุติว่าเป็นรอบปากเลยเนี่ย อันเนี้ยเกี่ยวกับลำไส้ทางเดินอาหารอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นที่แก้มเนี่ย ก็น่าจะเกี่ยวกับความสกปรก ไม่ได้แปลว่าเราสกปรกนะคะ แต่มันยังสะอาดไม่พออย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเช่นการที่เครื่องสำอางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราอาจจะซื้อตัวล้างเครื่องสำอางที่ยังไม่ดีอะค่ะ อย่างเช่นหน้าผากเนี่ย ก็จะเกี่ยวกับพวกยีสต์ พวกรา พวกความร้อน พวกฝุ่นอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราลองไปสังเกตตัวเองดูค่ะ แล้วถ้าเกิดสงสัยหรือว่าเราดูแลเรื่องสิวยังไงก็ไม่หายสักที ทักกันมาถามได้นะคะ กดติดตามช่อง JaJah PharmaTalk เอาไว้นะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ